ใครกำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะนี่คือ Honda Civic FE สองจุดศูนย์ RS E-HEV ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวท็อปสุดในสายไฮบริด สปอร์ต แรง ครบ
ดีไซน์ภายนอกนี่เรียบหรูแต่ดูแพง มาพร้อมไฟหน้า Full แอล อี ดี Daytime Running Light กระจังหน้า อาร์ เอส สีดำ สปอร์ตจบๆ เท่ทุกมุมมอง ภายในพรีเมียม คอนโซลลายผึ้ง มีหน้าจอ สิบจุดสอง นิ้ว Full Digital Meter และจอสัมผัส เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay ไร้สาย เบาะนั่งก็สบายสุดๆ ที่สำคัญคือระบบขับเคลื่อน อี เอช อี วี สองจุดศูนย์ ลิตร แรงจัดๆด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า บวกด้วยเครื่องยนต์ Atkinson Cycle ประหยัดสุดแต่ขับมันสุด ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน เจ็ด วิกลางๆ ประหยัดเฉลี่ยเกือบ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร เรื่องความปลอดภัยก็ครบ Honda Sensing จัดเต็ม เบรกอัตโนมัติ คุมรถให้อยู่ในเลน Cruise Control แบบแปรผัน ทุกฟีเจอร์ที่รถยุคใหม่ควรมี คันนี้มีหมด คันนี้ราคาเพียง เก้าแสน บาทมีทอน ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้น รับประกันเครื่องเกียร์ยาวถึง สอง ปี สนใจรีบทักมาโลด